เิฉนประธานที่เคารพค่ะสิรีกัญญาจันสกุลผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าไกลค่ะดิฉนันเป็นอดีตกรรมาการนะคะของอกรรมาการที่ศึกษาแลนบริดฉบับนี้ค่ะแล้วก็เหตุผลที่ลาออกเนี่ยนะคะก็เป็นเพราะว่าไม่สามารถที่จะให้ความเห็นกับตัวรายงานฉบับนี้ซึ่งแทบจะไม่ได้มีการแก้ไขอะไรเลยจากวันที่ดิฉนันได้ลาออกมานะคะท่านประธานที่เคารพค่ะ จริงๆเพื่อนสมาชิกได้พูดว่าทําไมการศึกษานี้ถึงได้มีธงมาก่อนล่วงหน้าแต่ดิฉันก็คิดว่าไม่ใช่เรื่องผิดที่ที่ทางคณะกรรมาการส่วนใหญ่นะ,ะโดยเฉพาะที่มาจากฝากฝั่งรัฐบาลเนี่ยมีทงมาจากบ้านแล้วว่าเราเนี่ยควรจะทําโครงการนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นด้วยเพราะว่ามาติคอรมอเองก็ดีหรือว่าเป็นนโยบายที่กลายเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลไปแล้วถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการถแถลงนโยบายต่อรัฐสภานะคะไม่ได้มีการถแถลงนโยบายนี้ต่อรัฐสภาก็ตาม แต่สิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องกังวลใจนะคะถึงแม้ว่าเราจะมีธงแล้วก็ตามก็จะดูว่าผลการศึกษาที่นำมาสู่ธงนั้นน่ะมันมันถูกศึกษามาอย่างรอบคอบถี่ถ้วนแล้วก็ถูกต้องมีสมมติฐานที่สมเหตุสมผลหรือไม่ค่ะดิฉันก็ปฏิบัติหน้าที่กรรมธิการตามปกติที่จําเป็นที่จะต้องมีการสอบถามกับทางหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการทํารายงานนะคะของ สอนอขอเนี่ยนะคะที่เป็นจุดกําเนิดเป็นสารตั้งต้นของรายงานฉบับนี้อย่างถี่ถ้วนก่อนเพื่อที่จะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องว่าทงนําที่ทางฝั่งรัฐบาลน,นั้นได้มอบให้มานั้นเราจะสามารถเดินตามธงนี้ได้อย่างมั่นใจได้อย่างไรนะคะแต่ดิฉันกับไม่ได้คําตอบที่ดิฉันต้องการนะคะแล้วก็หลายหลายครั้งหลายหลายวาระที่ได้มีการสอบถามเนี่ยก็ถูกปิดถูกตัด การสอบถามแล้วก็นำไปสู่การที่สุดท้ายข้อมูลคำตอบยังไม่ได้แต่ว่าสุดท้ายกรรมธิการก็จบเสียก่อนค่ะที่ร้ายแรงกว่านั้นนะคะรายงานฉบับนี้เนี่ยกับใช้ตัวรายงานสอนขอโดยที่ไม่ได้มีการศึกษายอย่างละเอียดทีท่วนนะคะ,ะแล้วก็ เรียกได้ว่ากอปผิดกอปถูกนะคะยกตัวอย่างเช่นในหน้าที่23นะคะที่เป็นหัวข้อที่2.6การศึกษาเปรียบเทียบโครงการคลองไทยกับโครงการแลนบริดจ์นะคะซึ่งเปิดฉากมาอย่างเราใจนะคะว่าโอ้เราคงจะไดเออ้เรียนรู้อะไรจากการเปรียบเทียบทั้ง2โครงการนี้ แต่สิ่งที่ได้ก๊อปปี้มาะะจากรายงานของสอนคขอ,ของรายงานฉบับนี้ก็คือ,อาการทำ e ิ a เจอร Review หรือว่าการทบทว,วนวรรณกรรมนะคะก็คือไปทบทว,วนวรรณกรรมของรายงานของสภาพน์ที่ได้ศึกษาทั้ง4แนวทางไว้แล้วทั้งกรณีฐานกรณี l แลน Bridge กรณีที่เป็นคลองไทยแล้วก็กรณี GMS และในรายงานฉบับนั้นเนี่ยผู้ชัดเจนว่าทางเลือกที่2ก็คือแลนบริดจ์กับโครงการคลองไทยเนี่ย ไม่คุ้มค่าแต่รายงานฉบับนี้ก็ตัดมาเพียงแค่เท่านี้แหละค่ะแล้วก็ปิดจบไม่ได้มีการอภิปรายใดๆว่าศึกษาเปรียบเทียบแล้วเกิดอะไรขึ้นอย่างที่กีการที่การหลายท่านพูดถึงค่ะว่ารายงานฉบับนี้เนี่ยมันยังไม่ชัดเจนแต่ที่มันร้ายแรงก็คือว่ามันเป็นการตัดแปะความเห็นของหลายๆห,หน่วยงานที่ได้เข้ามาให้คำชี้แจงกับทางกรรมการโดยที่ กรรมธิการเองเนี่ยไม่ได้พยายามที่จะสแสวงหาคำตอบยกตัวอย่างเช่นหน้า52ถึง6 57นะคะที่เป็นความคิดเห็นของภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องณวันนั้นที่ภาคเอกชนเข้ามาถามทางการรมธิการก็ไม่ได้มีคำตอบให้สอนขอก็ไม่ได้มีคำตอบให้กับภาคเอกชนเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาที่ สุดท้ายที่ฉันต้องมาตามสอบถามนะคะในหลายๆประเด็นนะคะจนถึงทุกวันนี้ที่ฉันก็ยังตามสอบถามอยู่ในเมื่อพวกท่านไม่ให้ดิฉันสอบถามในกรรมธิการแลนบริดจ์ดิฉันก็จะไปสอบถามในที่อื่นๆในที่สาธารณะในตามสื่อต่างๆรวมไปถึงกรรมธิการงบประมาณค่ะและดิฉันได้คําตอบเพิ่มเติมนะคะจากที่พวกท่านกรรมธิการหลายๆท่านบอกว่าดิฉันเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจฟังไม่ได้เข้าประชุมหรือว่ามาสายแต่คนอื่นเนี่ยเข้าใจกันหมดนะคะแต่ว่า,าลองมาดูคําถามที่ดิฉันได้ถามกับทางสนขแล้วได้คําตอบมาเพิ่มเติมว่าเป็นสิ่งที่ท่านทราบหรือไม่ค่ะใจคําถามนะคะยังได้คําตอบไม่หมดแต่ว่าเรามาดูกันว่ามีคําตอบอะไรที่เพิ่มเติมมาบ้าง คำถามที่1ค่ะดิฉันก็พูดถึงเรื่องของเส้นทางเดินเรือนะคะว่า,เ,าเส้นทางเดินเรือที่เป็นคู่ระหว่างเอเชียใต้กับยุโรปแอฟริกาตะว,วันออกกลางเขาจะมาใช้แลนบริดจ์ทำไมนะคะเราได้คำตอบแล้วคะ่ะท่านประธานในที่สุดนะคะาทางสอนอก็ได้มีการส่งข้อมูลให้กับทางกรรมธิการงบประมาณแล้วก็ทำให้ดิฉันได้มาตัวเลขมาดูณนะวันนี้ค่ะ ปรากฏว่าเวลาที่สอนอทำตัวรายงานนะคะกลับไม่ได้พิจารณาเส้นทางที่เป็นเส้นทางโดยตรงที่เรือแม่จะเดินทางผ่านนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะเส้นทางเอ,อเอเชียใตย้ยุโรปนะคะก็พิจารณาเฉพาะเชนไนรอตเทอร์ดามนะคะแล้วก็บอกว่าเชนไนรอตเทอร์ดามเนี่ยไม่มีเส้นทางตรงหรือว่า direct service นะคะเอางี้ข้างล่างเชนไนรอตเทอร์ดามเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่อง existing through ก็คือว่าออสายเดินเรือด ตรงที่ไม่ได้มีการถ่ายลำอันที่2อง existing transshipment ก็คือการเดินทางของเส้นทางเดินเรือที่มีการถ่ายลำและ LB ก็คือย่อมาจาก land bridge นะคะท่านปรธานท่านระธา,าลองดู existing transshipment เนี่ยที่เป็นทางเลือกเดียวที่มีอยู่นะคะระหว่าง land bridge กับ transshipment เนี่ยท่านประธาจะเห็นว่าระยะทางในการที่มาเอามาใช้เนี่ยใช้ถึง20,000กิโลเมตรนั่นก็คือหมายความว่า เส้นทางที่มาจากยุโรปมาเอเชียใต้หรือเอเชียใต้ามายุโรปเนี่ยจะต้องมาทรานสิตมา transship อยู่ที่สิงคโปร์ก่อนนะคะถึงทําให้เส้นทางมันถึงได้ยาวนานแต่อย่างที่ดิฉันถามมาถามแล้วถามอีกว่าทําไมถึงไม่ใช้โคลัมโบแต่ว่าวันนี้ก็ได้รับคำตอบแล้วว่าเพราะว่าเอาตัวเชนไนมาคิดแล้วก็เลยไม่ได้เอาโคลัมโบมาเป็นท่าเรือสําหรับการถ่ายลํา ที่ตลกมากกว่านั้นคะ่ะท่านประธานก็คือเส้นทางเอเชียใต้กับ Middle East นะคะพิจารณาจากคู่พอร์ตก็คือเชนไนจูเบลอาลีนะคะกับหรือว่าจูเบลอาลีมาเชนไนปรากฏว่าตัวเลขเนี่ยมันผิดแน่ๆก็คือค่าระวังเรือนะคะหรือว่าโอเชียนเฟรเนี่ยคิดในกรณีที่เป็น Transshipment เนี่ยไว้แค่200 US ดอลลาร์ต่อตู้เท่านั้น ทั้งๆท,ท,ที่ระยะทางเนี่ยมันยาวกว่าการทำการที่เรือแม่วิ่งตรงนะคะเป็น direct service ถึง2เท่าแต่ว่าค่าระวางเรือกับลดลงที่สำคัญถา้าประทานพอไปเป็นแลนบริดจ์เนี่ยลดลงกว่าเดิมอีกจากถ่ายลำมาสิงคโปร์นะคะ1,000 0กิโลเมตรนะคะ200 u s ดอลลร์พอมาแลนบริดจ์8 0 0 0กิโลเมตรลดลงมาอีกเหลือแค่163 u s ดอลลร์ต่อตู้ แบบนี้เนี่ยดิฉันก็ไม่รู้ว่าความน่าเชื่อถือยังจะเหลืออยู่หรือไม่นะคะส่วนเซาเทเชียแอฟริกาเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าแอฟริกาเป็นพอร์ตไหนนะคะถ้าเส้นทางนี้เนี่ยสรุปแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีการเกิดขึ้นจริงหรือว่าสุดท้ายแล้วไม่ได้มีใครมาใช้เส้นทางนี้จริงๆนะคะปริมาณสินค้าที่เราประมาณการไว้เนี่ยจะหายไปประมาณ9ล้านตู้ต่อปี เส้นทางเจ้าปัญหาเส้นทางต่อมานะคะก็คือหน้าต่อไปนะคะก็คือในเรื่องของหน้าต่อไปเลยค่ะน่ก็คือในเรื่องของเอเชียตะวันออกกับออสเตรเลียค่ะอันนี้ผิดจังเลยนะท่านประธานจากข้อมูลที่ทางสอนขอให้กับทางกรรมธิการงบประมาณมาเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่าเส้นทางที่เรียกว่า existing transshipment ก็คือการถ่ายลำที่มีอยู่ปกติเนี่ยไม่มี ไม่มีปกติเขาก็คือใช้เรือแม่วิ่งตรงกันอย่างที่ดิฉันได้อภิรายไปหลายครั้งหลายหนแล้วพยายามหาคําตอบจากทางสนวขว่าทาไมถึงรวมเส้นทางนี้มาวันนี้สนขอก็เ,เอามาให้ดูเองว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่มีใครเขาถ่ายลำกันหรอกระหว่างออสเตรเลียกับเอเชียตะวันออกเนี่ยที่สําคัญที่สุดก็คือเส้นทางที่เรือแม่เดินเป็น direct service เป็นเส้นทางบริการตรงอยู่เนี่ยนะคะใช้ระยะเวลาน้อยกว่าและใช้ต้นทุน น้อยกว่าถ้าเป็นไปตามที่สอนขอเนี่ยใช้เป็นเกณฑ์ในการเลือกคัดเลือกเส้นทางเดินเรือเนี่ยเส้นทางนี้เนี่ยมันไม่ควรจะต้องมีมาตั้งแต่ต้นแล้วก็วมไม่รู้ว่าจะให้ดิฉันต้องถามอยู่ประมาณไม่รู้กี่รอบเนี่ยทั้งในห้องกรรมธิการทั้งกับสื่อสาธารณะกับกรรมธิการกับทางสอนขอในห้องกรรมธิการโง่มานตั้งหลายรอบทําไมในเมื่อในที่สุดตัวเลขมันก็ฟ้องแล้วว่าคุณหยิบมาผิด เส้นทางเดินเรือนี้มันไม่ควรจะต้องรวมตั้งแต่ต้นและถ้าไม่รวมเส้นทางนี้หายไปเน็ตๆนค่ะท่านประธาน2.5ล้านตู้ต่อปีนี่ยังไม่รวมเรื่องของอาเซียนอะไรอีกนะคะซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบอะไรเพิ่มเติมที่น่ากังวลค่ะคำถามถัดมาค่ะคำถามที่6นะคะเรื่องของการคำนวณการเติบโตของท่าเรือวันนั้นเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าเอ๊ะทำไมถึงไปใช้ การเติบโตของท่าเรือแหลมชบังกับตันจุงเปเลปัสซึ่ซงทำออกมาแล้วสูงเวอร์มากนะคะทั้งสอนขอได้ให้คำตอบในห้องกรรมธิการงบประมาณบอกว่าไม่ได้ใช้ ทั้งที่ในตัวรายงาน,เ,นเขียนชัดเจนว่าใช้การเติบโตจากท่าเรืออื่นๆมาในการประมาณการเขาบอกว่าไม่ได้ใช้แล้วค่ะใช้ GDP growth แทนก็คือการเติบโตของ GDP ของประเทศคู่ค้านะคะมาแทนซึ่งแน่นอนว่ามันก็ประหลาดเพราะว่าจริงๆก็ใช้ตัวการเติบโตของเทรดโวลูมก็ได้แต่ท่านไม่ใช้ท่านมาใช้ GDP growth แต่สิ่งที่ประหลาดกว่านั้นก็คือว่าถ้าดูปริมาณสินค้าที่ผ่านท่าเรือมาลากาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันโตเพียงแค่1 4ซ แต่การเติบโตของท่าของสินค้าที่มาผ่านท่าเรือของแลนบริดจ์เนี่ยกับเติบโตเพิ่มขึ้นถึงสองเท่าในช่วง5ปีแบบนี้ฉันไม่รู้ว่ายังจะเชื่อตัวรายงานสอนขอได้หรือไม่นะคะและรายงานฉบับนี้ที่อ้างอิงรายงานสอนขอไปเต็มๆแบบนี้เนี่ยแล้วเรายังจะเชื่ออะไรได้อยู่หรือเปล่าอันสุดท้ายนะคะท่านประธานนาต่อไปค่ะการประเมินความคุ้มค่าค่ะตอนนั้นเนี่ยเราก็มีตัว ความคุ้มค่าทางการเงินนะคะที่สุดยอดคุ้มมากนะคะสามารถคืนทุนได้ภายใน24ปีนะคะโดยที่มีผลตอบแทนทางการเงินอยู่ที่8.62%เราก็ได้ Excel มาสุดท้ายในท้ายที่สุดนะะถึงแม้จะไม่ได้จากกรรมธิการแลนบริดจ์แต่ก็ได้มาจากกรรมธิการงบประมาณค่ะแล้วปรากฏว่ารายได้ที่เป็นรายได้จากท่าเรือเนี่ย เวอร์มากนะคะสูงมากค่ะก็คือปีแรกเนี่ยบอกว่าจะได้รายได้จากท่าเรือห8 0 0 0ืันล้านบาทอันนี้ฉันคิดว่ากรรมธิการเนี่ยไม่มีใครทราบนะคะกรรมธิการที่นั่งอยู่ข้างบนยกเว้นที่จะมาจากสอนขอขนะคะถึงจะทราบเรื่องนี้นะคะเพราะว่าในรายงานความก้าวหน้าฉบับที่สองเนี่ยยังไม่มีเรื่องนี้ด้วยซ้ำนะคะที่ฉันอ่านแล้วนะคะไม่มีเรื่องของค่าค่ารายได้ที่มาจากการขายน้ำมันแต่วันนี้มาแล้วค่ะ ห้าหมพันล้านแบ่งเป็นรายได้ที่มาจากการขายน้ํามันห้าหมื่นล้านและมาจากรายได้ของท่าเรือเองเนี่ยเพียงแค่ 8, แปดพันล้านบาทเท่านั้นเองห้าหมื่นล้านบาทที่มาจากการขายน้ํามันเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยังไงนะน,น้าม่ทานลองคิดดูนะคะถ้าเราไม่มีโรงกั่นเองนะคะกาไรที่เราจะได้จากการขายน้ํามันต่อหนึ่งตันเนี่ยอยู่ที่ประมาณแค่สิบดอลลาร์ต่อตันเท่านั้นนะคะถ้าจะกําไรห้าหมื่นล้านบาทเนี่ยก็คือจะต้องทํา จะต้องมีการขายน้ำมันประมาณร้อยสี่สิบล้านตันต่อปีร้อยสี่สิบล้านตันต่อปีนี่คิดเป็นสามเท่าของที่สิงคโปร์ขายอยู่ตอนนี้สี่สิบห้าล้านตันต่อปีค่ะ,ะท่านประธานก็หมดคําจะพูดนะคะว่าแล้วเราศึกษาอะไรกันอยู่รายงานฉบับนี้กําลังรับรองความผิดพลาดอะไรกันอยู่นะคะแล้วดิฉันกังวลมากจริงๆท่านอาจจะไม่กังวลไม่อายแต่ดิฉันอายเวลาที่นายกรัฐมนตรีต้องออกไปพูดกับต่างชาติ เรื่องโครงการนี้โดยที่เนื้อในมันเป็นแบบนี้นะคะ่ะท่านประธานจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ทําเพื่อที่จะเป็นฝ่ายค้านแล้วต้องค้านทุกเรื่องนะคะแต่ว่าเราก็ยังต้องรักษาภาพลักความน่าเชื่อถือของนายกรัฐมนตรีของเราเอาไว้บ้างคะ่ะและดิฉันเองไม่ได้มีปัญหาการพัฒนาพื้นที่ภาคใต้และยินดีพร้อมใจที่ถ้าจะมีการรื้อ รายงานของสอนขอและหรือรายงานของกรรมธิการใหม่อครั้งหนึ่งเนี่ยในฉันก็จะยินดีมากๆและถ้าเกิดสามารถที่จะศึกษาใหม่มีแนวทางใหม่ขึ้นมาแล้วมันคุ้มค่าดิฉันก็ยินดีที่จะสนับสนุนโครงการใหม่นั้นค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน